เลยเลิกเลยพี่พอเจอ190ปุ๊บกลัวเลย
ดีแล้วครับไม่เอาเลยไม่คุ้มเลย
ไม่
ไปซิ่งในสนาม
เลยนะสวัสดีนะครับ
สุกจะตามไประยอง
เราไม่ต้องถ่ายผมนะครับ
ไปแล้ว
ก็เสลอเลย
ขอชมเป็นบุญตาหน่อยเถอะ
ดูป่ะ
อยู่ไหน
ชอปเปอร์
ตัวไหน นึกไม่ออกไม่ผมไม่รู้จัก
ได้ ตัวนี้ตัวนี้
นี่แหละตัวที่ผมจะเอาอ่ะ
เหรอ
ตอนแรกที่ผมอยากได้อ่ะ
ขอเพิ่ม
ใช่
สักรอบไหม
ไม่เอาไม่เอาเลย
เฮ้ยโอ้โหมีแฟนคลับมา เอาละครับมาแล้วครับ
ตัวนี้แหละที่ตอนแรกจะเอา
เอาเลยเอาเชิญเลยครับ
อ๋อก็มองหากระจกอยู่กระจกอยู่ไหน
ที่ดูหมวกกันน็อกรอไปแล้วที่อเมริกา
เฮ้ยทำไมรถอยู่กับเราไม่หล่ออย่างเงี้ย
เฮ้ย
อยู่ที่คนขี่ก็หล่อ
นั่น
อันนี้มันก็ไม่หนักนะพี่นะ
ใช่
ก็เบาๆหล่ออ่ะ
เงยหน้าหน่อยดีค่ะ เออเจ๋ง ด้วยรองเท้าเข้ากันมากเลย
รองเท้าไม่ใช่
อยู่ไกลค่ะ แล้วมีละครไหมคะตอนเนี้ย
มีครับถ่ายอยู่ครับ
ไปถ่ายใกล้
ออกมาถ่ายเลยลูก
เร็วไหมพี่พี่หวนราพี
ไม่เร็วสูงสุดสูงสุดไม่เร็วเฮ้ยตุ้ยตุ้ยขออีกทีเขาปาดขา
ใกล้
ทีหนึ่ง สองสาม
สีเจ็บจริงๆสีแสบ
ๆขอบคุณค่ะ
นี่ผมตั้งดีแล้วใช่ไหมเนี่ยดีกระจาย
ดีแล้วดีแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทะเบียนผม
เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียก
999
อ๋อ999
พี่9
เฮ้ยนี่ซื้อ 999 S ดูคาตี้
หน่อยค่ะ
เอาครึ่งตัวได้ไหม
เออพี่ก็ขี่กับพี่บอยสองคนอย่างเงี้ย
สี่หกคันหกสี่หรือหกคัน สุดกลางคืนขี่กลางคืน
เหรอ
ขี่ไปลานพระลูกขี่ไป
จริงเหรอจริง
มัน
เอาเริ่มเป็นฮาร์เลย์หมดเลย
มีฮาร์เลย์สองแล้วก็มีK9 คันหนึ่งแล้วก็มี บอนวิวไทอัพแล้วก็ดูคาตี้
เออฝนตกเลยไม่กล้าหยิบออกมาเลยอันนี้เท่าไหร่พี่สงวนราคาที่
อันนี้อ่ะอันนี้ซื้อจดประกอบ4,500
จบ แล้วไม่มีทะเบียน
มีไงก็ทำทะเบียน
เอาพี่ไปซื้อผมจะทำทะเบียนมา เฮ้ยหล่อเลย
พี่วัว
ไอ้ของเล่นดูคาติมันก็มีกระจกติดหัวมุมเหมือนกัน
เออ
มีของเล่นเยอะ
เฮ้ยจบปลายแฮนด์น่ะสวย
คือ
ต้องเปลี่ยนท่อก่อนนะถึงจะดัง
ถ้าเดินเข้าไปในร้าน ของแต่งมันเนี่ยก็เตรียมเงินไว้เลยว่าของแต่งแม่งรอ
ใช่
ไม่ต้องสั่ง
อ๋อ
มันรอเลย
แถวนี้มันจะมีร้านของแต่งดูคาติน่าจะถูกกว่าสุด
เออใช่แถวนี้ใช่พระราม3
แถวนี้ท่อ
ก็ว่าอยู่ใช่
เฮ้ยแต่น่าจะเปลี่ยนนะเสียงท่อก็เยอะเลย
เปลี่ยนแต่อันนี้ก็ตกใจกันหมดแล้วเวลาสตาร์ทเข้าบ้านกันทีนึงต้องดับเครื่องก่อนให้รถไหลเข้าไม่งั้นหมู่บ้านเขา
ร้อนแรง เหรอ เออใช่เหมือนกันนี่ก็จากหน้าบ้านหมู่บ้านเขาด่า
ใช่ไหม โคตรดังเลยเออหล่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 อ ขอบคุณมากมากที่บอกและยินดีรับใช้มีอะไรว่ากันขอบคุณมากได้เลย
สวัสดี เยี่ยม
เนี่ยดูโช้คนะใส่ของแต่งของแข่งเลย
อ๋อเออ
ความบิดอันนี้ปรับให้มันนุ่มให้มันแข็งได้แล้ว
อ๋อ
โดดกระจาย
แต่งสวยมาก
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อ่ะกลัว ทำเคมประกันกันเรื่องใหญ่อ่ะถ้ามาเจอผมชน
เออ
เหล็กทั้งชิ้นเลยครับ เดี๋ยวจะพักนึงจะไปจูนกล่องละ
ไม่อะไรอะไร
เนวิเกเตอร์
เอาเนเกเตอร์
เดี๋ยวจะย่ำแย่พรุ่งนี้ตี 4เจอกัน
จริงเลยเหรอ
โอ้โฮ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนอนทุ่มหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับ อืมจริงอะ
ไม่ ไประยองตี 4พี่คิดดูดิ
อ๋อถ่ายเหรอ
4 วันอยู่นู่นเลย
อืม
สุดๆ เจอกันนะพี่
เจอกันครับสวัสดีครับ
อืม
ตอนแรกจะเอาอันเนี้ย
อืม
แต่ เจอมือหนึ่ง
สวย
7-8 แสนไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
เจอกันนะพี่
ครับ
จ้ะสวัสดีครับครับ
ครับ มีอะไรอ่ะ
คิวยังไม่ออกไม่ออก
จริง
อ๋อ
แต่มีวันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารมีไปแถลงเรื่องออสเตรเลีย
ออสเตรเลียมีเปล่าอาๆ
เช้าช่วงเช้าเราก็ไปถ่าย
ที่อะไรนะ
เทอเรส
รามอินทรา รามอินทรา 61
61 ใช่เปล่า
นั่นแหละตังเจอกัน
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ปรากฏว่ามันดีด มีแบงค์อยู่ข้างล่าง พุ่งออกมาไม่รู้ตัว ไปเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราขึ้นทางด่วน ตรงที่
มี
ไป
ไปพระรามเก้า
ตรงไปเรื่อยๆไปตามทางเรื่อยๆก็
พอไปถึงถนนใหญ่ตัดหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็มันจะมีไฟแดงติดไฟแดงแล้วก็รอตรงไปแจ้งวัฒนะ
รอแล้วขึ้น
ข้ามไปแดง
ค่ะ มันมี
มันจะมี
แจ้ง ทางไฟแดง
แจ้งวัฒนะ
เขาเคยมาทีแล้ว
เออ
มาที แต่คราวที่แล้ว
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย